จ๊ะเอ๋ มาอีกแล้วพี่น้อง สบายดีกันสุขุสุขคนนะจ๊ะนะคอยกันสบายดีแล้วมามามาอันกินกินนี่ยังก่อนตำบักต้องจ้าตำบักต้องข่อยบ่มีซ้อนก็ลืมยืมซ้อนเพิ่นมาลืมยืมซ้อนโรงแรมมาพี่น้องเอามือนี่เราลงลุยแล้วพี่น้องเนาะกินแบบบ้านเฮาเลยลูกทุ่งลูกทุ่งกินอันนี่เห็นบ่ข่อยซื้อบักกะท้อนมาจ้ะทางเหนือบ้านเฮาก็บักตองจ้ะก็เจ้าบักตองเนาะเจ้าเนาะ ล้ำแต่นะ ยังบ่ได้กินแต่เจ้าล้ำละ อืม มันก็ นี่บักม่วงจ้ะบักม่วงยำบักม่วง ข่อยสิกินยำบักม่วงกับอัน กระเทาะเอ่ออิหยังก็ล่ะนี่ กับอัน นี่ละอันนี้ละข่อยนึกซื้อมันบ่ออกซ้ำมันเถาะกินไปเลยพี่น้องแซ่บอย่างเดียว อืมนึกซื้อยาก อัน เขาเอิ้นอิหยังเนาะสตอจ้ะสตอสตอจ้าสตอสตอสตอเห็นบ่มันเม็ดใหญ่เห็นบ่ โอ้สุดยอดเลย อุ้ย มันคือแกะยากแท้ เอาไปผัดกระแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย อยู่ออสเตรเลียมีขายพี่น้องสตอนี่เห็นบ่เม็ดใหญ่บ่ ออสเตรเลียมีขายพี่น้องคันอยากกินมาเมืองไทยอย่างเดียว อาจสิมีอยู่หม่องอื่นแต่ว่าข่อยบ่ฮู้ แต่เนาะเนี่ยถุงข่อย เอาใส่วางไว้นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะซ้ำมัน อัน สมัยที่ตะกี้เนาะอยู่บ้านเนาะอยู่พะเยาเนาะ อันกินทั้งเปียกเลยเลยจ้ะกินทั้งเปียกเลย อืมกินทั้งเปียกเลย เปียกก็กินได้เพิ่นว่า มันสิออกฝาดๆแน่จักหน่อยนะ แซ่บ แซ่บพี่น้องแกะก่อนแกะก่อน ตายของน้ำเป็นของข่อยมื้อแลงพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนกลับบ้านตีสามพี่น้องพาพ่อใหญ่กับพาหมู่ไปเที่ยวพาหมู่พ่อใหญ่ไปเที่ยวกลับบ้านตีสามส่วนเด็กน้อยก็ตีสามกว่าเกือบตีสี่แม่ บัดนี้นอนหัวก็ลุก อันพากันลุกไปกินข้าวยามมื้อเช้าที่โรงแรมล่ะ กลับมาห้องมานอนต่อบัดนี้ บัดนี้ลุกขึ้นมาประมาณบ่ายสามโมงพี่แรกพี่น้องลุกขึ้นมาบ่ายสามโมงครึ่งบัดนี้ก็เขาก็เลยไปตลาดนี่ล่ะไปตลาดไปซื้อของมาพะรุงพะรังนี่ล่ะก็เลยพ่อใหญ่ก็ขึ้นไปว่ายน้ำกับหมู่เพิ่นพุ่น สั่งให้เอาอันนั้นสั่งให้เอาอันนี้ บ่เพิ่นบ่อยากออกไปข้างนอกไงเพิ่นมันร้อนไงเพิ่นก็เลยไปอาบน้ำอัน กับหมู่ลาวอยู่สระว่ายน้ำเทิงพุ่นเทิงโรงแรม อืม อืม มามากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ แกะ อืมเป็นสุดยอดเลย สดพี่น้อง อืม กินได้ป่ะเนี่ยลุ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 ย เดี๋ยวมันติดมือก่อนก็สิเอาออกก่อน นี่เห็นป่ะโอ้ยเขาไม่มีสอนพี่น้องเอ้ย รู้เรื่องเนาะอีไส้เนาะพี่น้องเนาะคนอีไส้คนถนัดไส้ อืมพี่แซ่บเป็นน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 เห็นข่อยชัดป่ะจ้าเห็นข่อยชัดป่ะ อืม อืม อ๋อ บอกได้คำเดียวสุดยอด อือ มันบอกผสมมะม่วง ดีดีบอกผสมดีบอกเข็ดแขวดีเนาะ ฉันบอกผสมบอกเข็ดแขวดีแซ่บอืม มันบ่ได้สมปิดลิ้นเนี่ยพี่น้องแซ่บเข้าเครื่องแล้วเขาเฮ็ดเข้าเครื่องให้เรียบร้อยเลย อืม อืม อืมแซ่บ นี่แก้เผ็ด จะได้มีทอดนะพี่น้องเนาะ กี่ครั้งไปขอเป็นอีกแล้วนะนี่ขอจานเพิ่นมาเอามาไว้ในห้องเลยอืม อืม แซ่บ ปลาซื้อมือกับบะหมี่ อืม นะครับ มาพี่น้องมามา พ่อแฟนขับขางทางเอิญมากินน้ำกับบ่มา อืม เอิญหนักเจ้าเอิญหนักงึดไหล ก็ต้องอายเขาดอก เขาเอิญยิงเขาตูดใส่รถอืมอืม พ่อข่อยขางทางเอิญยิงเขาตูดใส่รถเด้อ อืม เรียบอืม อืมกับแห้ง กินกับนี่ไม่ละเขากับพี่น้อง กับสตอแม่ อืม เป็นไงคือว่าปากเมนอีกเลยนะกินสตอแล้ว แล้วแต่เธออืม บ่สน อืม อืมดูข้างๆตัวสองมือนี่อืออือ แซ่บ ทอนกับบ่มี อืม เดี๋ยวนาย อืม อืม เอาใส่ไปหน่อยเอ้ย มามากินข่อย เอ้ยดีหลีแล้วบ่เอ้ยดีเด่นเด้อ อืมมา แล้วถือห้าสิบบาทเนี่ยอืมห้าสิบบาทเลยพี่น้องห้าสิบบาทได้สี่ผักถือกว่าบาทลูกพะโล้ตายตายตาย คันมันเอาไปออสเตรเลียได้ก็สิเอาไปอยู่ แล้วไปบ่ได้พี่น้องเขาบ่ให้เอาของเขา เขาบ่ให้เอาเขา เงืดไหลไปออสเตรเลียนี่ก็ได้ อืม แซ่บ แซ่บเข้าไปถึงสวงไปแล้วพี่น้องเอ้ย อือหือ เม็ดไง อือหือ กินกับหมู่หลายๆคนเห็นแซ่บครับพี่น้องกินคนเดียวอืม เนาะ แต่พอเฉพาะ ว่าผสมกินไปกินมาสมพี่น้อง สิเก็ตแขวได้เหมือนเบิ่งรถมื้อแลงกินข้าวบ่ได้อีก เก็ตแขวบัดนี้โอ้ยตายตาย เป็นหยังสีทนได้พี่น้องอืม อืม ดูดมือมันละแซ่บพี่น้องมันนัวไปนำกันเลยแหม อืม มีดนี่ข่อยเอามาจากบ้านนี่เห็นปะ มาจากออสเตรเลีย เป็นสลัดวะ ข่อยเอามาใบปอกผลไม้ไงเพราะว่าข่อยข่อยมากินผลไม้ ข่อยก็มาเอามาเลย ใส่ ใส่กระเป๋าลากมาเลยโหลดจนเคียงเลย กรรไกรพร้อมกรรไกรมาสองอัน กรรไกรไงไม่ไว้ตัดนั้นตัดนี้ ฉลาดว่าข่อยสุดยอดเลย หมดแล้วย่องจากของ มันแพ้ย่องหายย่องเองหมดพี่น้องเอ้ย ตำรวจบ่จับดอก อย่าสั่งข่อยเด้อพี่น้องเด้อหักข่อยเด้อ หักข่อยไว้ หักข่อยไว้เด้อพี่น้องเด้อหักข่อยไว้คือข่อยหักพวกเจ้านี่บ่ข่อยมีหยังข่อยก็เอามานำเสนอพวกเจ้าจอกๆแจ๊กๆกินข้าวก็เอิ้นพวกเจ้ากินพวกเจ้าหึงยิงเองแม่นบ่พวกเจ้าอิงยิงเองเด้เป็นความผิดของข่อยเด้ความผิดของพวกเจ้าเด้พวกเจ้าบ่มากินนำข่อยอ่ะ ขนาดพ่อก็อยู่กลางทางแหมงึดหลายเอิ้นกินข้าวก็บ่มานำข่อยแหมขนาดนั้นแฟนคลับที่เฮ็ดงานอยู่โรงแรมนี่เอิ้นกินข้าวก็บ่มากินนำข่อยแหมโอ้ยจักสิอายข่อยเฮ็ดหยัง ตูนใส่รถเด้อพี่น้องเห็นข่อยเอิ้นกินข้าวนั่น อืม ไปอายเฮ็ดหยัง ข่อยไปอั่น เที่ยวร้านโบกร้านมาน้ำพะไยเนาะยามคืนเห็นแฟนคลับประเทศงานอยู่เพิ่นก็ไปโอ้ยลิงกับเบลให้เพิ่นเลยเหรอบ่สน ลิงกับเบลให้เพิ่น ให้เด็กน้อยอยู่หั่นน่ะ ลิงกับเบลให้แต่เด็กน้อยเฮ็ดงานหั่น เดี๋ยวลองเบิ่งซะแล้ว แกยากแท้ แกงสิบ่ โอ้ ลาวตาสวด แกอันนี้ก็บ่เป็น อือ โอ้เสียบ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  ว่าแล้วก็ว่าอีกอัน พวกเจ้าจะเครียดให้ข่อยเด้อ ข่อยก็บอกพวกเจ้ารู้เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยย่านพวกเจ้าเครียดให้ข่อยอืม เรื่องคอมเมนต์ไหมจ้ะ คอมเมนต์อยู่ YouTube คือกันอยู่ Facebook คือกันจ้ะจ้ะเด้อ อยู่อยู่ Facebook อยู่ YouTube คือกันเห็นข่อยบ่ได้ตอบพวกเจ้า ก็อย่าเครียดข่อยเด้อจ้ะเด้อข่อยมีเวลาข่อยตอบมื้อล่ะอืม อย่าเครียดให้ข่อยเด้อจ้ะเด้อ ฮักข่อยไว้ข่อยมีเวลาพวกเจ้าข่อยไล่ตอบหมดตอนนี้ข่อยไม่เที่ยวอยู่จ้ากำลังม่วนอยู่อืม เงืดไหลเงืดไหล เลยบ่ได้มีเวลาตอบพวกเจ้าไหมพี่น้องบ่แม่นว่าลืมพวกเจ้าเด้บ่ลืมจ้ะบ่ลืมบ่ลืมฮักสุขุสุคนจ้ะคิดฮอดสุขุสุคนเด้อจ้ะเด้อฮักสุขุสุคนกันตอบจ้าก็อย่าว่าเด้อจ้ะเอ็นอยู่ใน Facebook หรืออยู่ในอัน YouTube ก็ ก็อย่าว่าเด้อจ้ะเด้อฮักข่อยไว้ข่อยสิไล่ตอบหมดล่ะอืม อือ ผู้เจ้าเนี่ย ข่อยก็ไล่ตอบใน Facebook ตอบมาแล้วจ้ะอินเทอร์เน็ตมันช้าพี่น้องอืม อินเทอร์เน็ตมันช้า กินข้าวแล้วเรา มาตอบ Facebook พ่อใหญ่ก็หลับโกนโตดโตดอยู่มันเขาก็ตอบ Facebook ตอบประเทศแล้วช่องเหลือหลายหลาย อินเทอร์เน็ตมันช้า ตอบไปตอบมาคนนั่งเหงานอนคือไก่เหงาพี่น้องง่วงนอนนอนดึกแล้วตื่นเช้าเช้าเนี่ยตื่นกับบ่เช้าดอกตื่นประมาณ จักโมงล่ะ จำไม่ได้ตื่นไปกินข้าวเช้าไงเออกลับมานอนคือเก่าแต่นอนประมาณเกือบตีสี่เมื่อคืน อืม ข่อยบอกพวกเจ้ารู้เพราะอย่างว่าพยายามพวกเจ้าเครียดให้ข่อยอืมก็สิว่า ข่อยว่าตอบคอมเมนต์พวกเจ้าไงตอบอยู่จ้าตอบอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังว่าท่านได้มีเวลาปานใด อืม อืมแซ่บแท้ มันกินทั้งร้อนทั้งแซ่บอืม อืมจ้ะ ก็สิเหลือไว้ กับตำบักหุ่งมื้ออื่น จะบ่กินหมด อุ้ยนั่นนี่ก็มีอยู่ก็สิปอกใส่โอ้เบิ่งค่ะนั่นนี่มีตั้งห้าอันสิปอกใส่ กินหลายเป็นหยังเป็นฮ้อนในบ่พี่น้อง สตอนี่กินสตอหลายเป็นฮ้อนในบ่ข่อยก็บ่ฮู้คือกัน อืม ฮู้อย่างเดียวคือแซ่บพี่น้อง มันฮ้อนเขาใส่เสื้อกล้ามจะด่าข่อยเด้อ มันบ่คืออยู่ออสเตรเลียออสเตรเลียมันหนาว อยู่บ้านเฮาใส่เสื้อแขนยาวใส่เสื้อจัง แบบที่บ่ได้มันฮ้อนพี่น้องฮ้อนแบบ ฮ้อนแบบโลกสิถล่มทลายฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนอีหลีหรอฮ้อนกระดอกกระแด่พี่น้อง ฮ้อนแต่ฮ้อนว่า ไม่พื้อ สีทนได้ บ่ไต่เอาแฟนใจเอาใจแฟนคลับก่อนอืมว่าได้เท่านี้หลายจ้าคำไต่ คำ ภาษาไทยภาคภาคใต้เอาบ้านเฮาอืม บ่ได้คำเดียวจ้ะไม่พื้อเอาใจแฟนคลับเนาะจ้ะเนาะ ฮักสุขุทุกคน กินบักตองก่อน จะบอกให้ คำว่าไม่พื้อแปลว่าว่าเป็นหยังดอกภาษาอีสานเด้อจ้ะเด้อ ภาษาไทยก็ไม่เป็นไรหรอกครับอืม ภาษาอังกฤษก็ มืดตึ๊บคิดเอาเองอืม no problem บ่มันบ่ เนาะ แล้วค่อยว่าภาษาอังกฤษแล้วก็อายเจ้าของพี่น้อง แต่ภาษาอีสานบ้านเฮาข้อยก็สิไปบ่รอด ภาษาไทยข้อยแล้วเลย อืมบ่ต้องล้ำล้ำแต่ล้ำว่าล้ำแต่แต่แล้ว สมัคร สุดยอด เลือดสแมนแตน ตายตายตายมือแรงห้องน้ำเป็นของข่อยพี่น้อง พุ่นน่ะอุ้ยมันน่ะแซ่บไปเฮ็ดจังได๋คือเข้านัวกันเนี่ยข่อย อืม อันนี้มันเป็นบักต้องบะไดนะเจ้าเนาะบ่ใจบอกบ่ใจบักต้องฟุยปุยฝ้ายนะเจ้าเนาะบักต้องฟุยฝ้ายเนี่ยโอ้สุดยอดเลยบักต้องปุยฝ้าย ล้ำ ล้ำแต่ล้ำว่า แฟนคลับอูอ่ะพี่ชมพู่อู้เหนือได้กะเจ้าอีก อู้ได้กะเจ้า อู้ได้ แต่ว่าสำเนียงจะบอกใคร ไปสักตะหึแต่ว่ากะอู้เป็นสำเนียงคนดอกคำใต้นะเจ้าเนาะอู้เป็นสำเนียงคนดอกคำใต้คนพะเยาอ่ะเจ้า กะอู้ได้เจ้าฟังหูเรื่องหมดละเจ้า เพราะว่า สมัยก่อนอยู่พะเยาเจ้า อยู่พะเยาก็อู้พะเยาได้ อู้เหนือได้ อู้เมืองเมืองบ้านเฮาได้ อืม มา ยอด อืม บักส้มเหมาะเหมาะ แต่มันเผ็ดเจ้า เผ็ดจัง เผ็ดสุดยอด เผ็ดแต่เผ็ดแบบน้ำแดงกินครึ่งพี่น้อง ตายแล้วบัดนี้ตาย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 ค่อย ตายกับข้างแดงมือนี่ อืม อืม จับ อืม หยิบบอกคืนพี่น้อง อืม เดี๋ยวเห็นชัดป่ะจ้ะ ไฟมันมีไฟมีหลอดเดียวกับไฟหัวเตียงเท่านั้นเปิดไฟหัวเตียงมันสิส่องกล้องนะ มันเป็นแสงสะท้อนเข้ากล้องก็เลยว่าเปิดไฟหัวเตียง อืม อืม